สวัสดีครับผมเวฟนะครับผมก่อนอื่นนะครับขออนุญาตแนะนำ เพื่อนเพื่อนอีก 2 คนนะครับผมหุ้นส่วนของผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> อันนี้ชื่อน้องคริสนะครับ สวัสดีครับ ชื่อน้องท็อปแท็บนะครับ สิ่งที่มาที่ไปนะครับของข้าวมันไก่สามพี่น้องมาจากมิตรภาพของพวกเรา 3 คนนั่นเองนะครับคือพวกเรา 3 คนน่ะสนิทมากอยู่แล้ว แล้วก็พูดคุยกันนานมากๆ ว่าอยากจะทำธุรกิจด้วยกัน แล้วก็มาจบลงที่ข้าวมันไก่ เนื่องจากว่าเรา 3 คนน่ะมีความชอบเดียวกันก็คือชอบกินข้าวมันไก่ แต่สิ่งที่เจอก็คือว่าความชอบของเรา 3 คนไม่เหมือนกันเลยนะครับ อย่างตัวผมเนี่ยกินข้าวมันไก่ต้มสักส่วนใหญ่นะครับ คริสจะเป็นคนที่ไม่กินไก่ต้มเลยในชีวิตนี้ น้องคริสนะครับเขาไม่กินไก่ต้มเลยนะครับ ใช่ไหม ใช่ครับ <laughs> เขาไม่กินเลยครับ คือยังไงเขาก็ไม่กิน คือเขาเรียกว่าแค่ไก่ต้มชิ้นหนึ่งอะเขาก็ไม่ยอมกินนะครับ อันนี้ก็คือคริส ซึ่งคริสจะกินเฉพาะไก่ทอดกับไก่แซบแต่ถ้าให้เลือกเขาก็จะเป็นชอบกินไก่แซบมากๆ ส่วนท็อปแท็บนะครับก็จะชอบกินไก่ทอดนะครับ เราก็เลยมีความชอบที่แตกต่างกัน เวฟเนี่ยเป็นฐานะเป็นพี่ใหญ่แล้วก็เป็นเชฟด้วยนะครับ ก็จะเป็นหน้าที่ต้องทำไก่ทอดและไก่แซบให้ชนะใจพวกเขาสองคนให้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสูตรที่เรียกได้ว่าเราสามคนอะชอบที่สุดแล้ว แล้วเราสามคนเนี่ยคือภูมิใจนำเสนอ ทีนี้ก็เลยตั้งโจทย์ไว้ว่าโอเค เดี๋ยวเราจะทำข้าวมันไก่สามพี่น้องที่มี 3 แบบ 3 เอกลักษณ์ 3 สไตล์ที่ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ก็จะเป็นภายใต้คอนเซปต์เดียวกันก็คือว่าเป็นข้าวมันไก่ gen ใหม่นะครับคำว่าข้าวมันไก่ gen ใหม่คืออะไร ก็คือว่าเป็นข้าวมันไก่ยุคใหม่ที่มีความหลากหลาย อย่างเช่น อันดับแรกเราจะเน้นที่ตัวเนื้อไก่ นะครับตัวเนื้อไก่เนี่ยต้องเป็นเนื้อไก่ที่ดีต่อสุขภาพ คือเนื่องจากว่าไก่สมัยนี้เนี่ยมีพวกฉีดไม่ว่าจะเป็นสารฮอร์โมน หรือว่าสารเร่ง รวมกระทั่งถึงพวกยาปฏิชีวนะค่อนข้างเยอะ ไก่ที่เราเลือกใช้ก็เลยจะเป็นไก่ที่ไม่ใส่สารเร่ง ไม่ฉีดสารยาปฏิชีวนะต่างๆ รวมถึงฮอร์โมนเลย ก็จะเป็นไก่จาก SPO นั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับก็จะมีตัวข้าวเองนะครับข้าวเนี่ยเราจะมี 2 แบบให้เลือกกันก็จะมีข้าวมันข้าวกล้อง และข้าวมันข้าวหอมมะลิด้วยนะครับ ซึ่งสูตรข้าวของเรานะครับจะเป็นสูตรข้าวมันที่ไม่มันเกินไปนะครับแล้วก็ไม่เลี่ยนเกินไป เนื่องจากว่าหลาย ๆ คนคิดว่าข้าวมันไก่ถ้าสมมติกินข้าวมันไก่อย่างเดียวก็อาจจะคงจะเลี่ยน เราก็จะมีพวกยำเข้ามาด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างเช่นน้องคริสเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ชอบกินยำมาก ๆ เลย เราก็เลยคิดค้นสูตรขึ้นมานะครับ อย่างเช่นยำที่แบบนัว ๆ นะครับ ยำที่กินแล้วแบบไม่ใช่แบบยำใส ๆ นะครับ ยำที่แบบกึ่งๆออกลาวๆนิดนึงนะครับ เราก็เอามายำอย่างเช่นยำหมูยอ ยำไส้กรอก อีกหนึ่งเมนูนะครับที่จะขายดีก็จะเป็นยำหนังกรอบนั่นเองนะครับผมก็คือเอาหนังไก่ทอดนะครับแล้วก็มายำกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นเมนูยำของเรา นอกจากนี้ก็จะมีพวกเมนูอื่นๆด้วยนะครับอย่างเช่นปีกไก่ทอดหม่าล่า หรือปีกไก่ทอดกระเทียมก็มีนะครับก็เลยมีความหลากหลายก็เลยกลายเป็นว่าเป็นข้าวมันไก่เจนใหม่ที่ไม่เหมือนใครนะครับ
Been a good friend, been there through the thick and thin, and I know it's never gonna end. 'Cause you've been a good friend.
สำหรับใครที่อยากจะกินข้าวมันไก่เขาเรียกว่าข้าวมันไก่เจนใหม่แล้วกันนะครับมาลองชิมดูแล้วก็ให้โอกาสพวกเรา 3 คนด้วยนะครับพวกเรา 3 คนตั้งใจทำข้าวมันไก่ที่เขาเรียกว่าเป็นเจนใหม่แล้วก็อร่อยนะครับแล้วมีประโยชน์ต่อสุขภาพนำเสนอให้ทุกคนได้ชิมกันนะครับก็คือเด่นตั้งแต่ไก่แล้วก็น้ำจิ้มรวมถึงข้าวแล้วก็มีกับข้าวหลาย ๆ อย่างด้วยนะครับก็อยากให้ทุกคนมาลองชิมกัน The Street รัชดานะครับปกติเราเปิดก็คือ 10 โมงเช้าปิดตี 2นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าช่วงนี้รัฐบาลประกาศให้ปิด 5 ทุ่มเราก็เลยจำเป็นต้องเปิดถึง 5 ทุ่มเท่านั้นเองนะครับช่องทาง Delivery นะครับเราก็จะมีตาม Grab Line Man Grab Food ต่างๆ รวมถึงพวกGojek ก็มีนะครับหรือว่าพวก Robinhood ก็มีนะครับก็แพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ หรือว่า add Line นะครับ Official Line ของเราก็คือ @3พี่น้อง Chicken Rice นะครับหรือว่า @3พี่น้องธรรมดาก็สามารถหาเราเจอได้นะครับผม